สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านสู่การถ่ายทอดสดนะครับศึกซักฟอกนโยบายรัฐบาลหรือว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาเริ่มต้นวันนี้นั่นเองนะครับผมพัฒน์จิงการกุลครับ
ค่ะ ดิฉันกาญจนาทัพจีนค่ะวันนี้กรอบเวลาระยะเวลาของการประชุมนะคะก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคือตอนนี้เลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็ยาวไปจนถึงอย่างน้อยเนี่ยประมาณตีหนึ่งอันนี้คือช่วงสองวันแรกนะคะยี่สิบห้าและยี่สิบหกแต่ถ้ามันเกินไปกว่านั้นยืดยาวไปกว่านั้นท่านประธานรัฐสภาก็บอกว่าขยายได้อยู่แล้ว
ใกล้ๆนี้แหละใช่ฮะ ครับ ใช่ซึ่งเราก็จะมาเริ่มต้นเกาะติดบรรยากาศของการเริ่มต้นประชุม
ค่ะ
ที่อาคาร ที โอ ที นะครับถนนแจ้งวัฒนะสำหรับการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภากันแต่ว่าก่อนอื่นฮะคุณจุย้ำเรื่องของช่องทางการติดตามรับชมกันหน่อย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมรับชมเราได้ผ่านทางโทรทัศน์นะคะนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะยังมีอีกหลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียที่รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
Facebook Live ค่ะตอนนี้เริ่มต้นไลฟ์แล้วนะคะชมไปคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรหรือว่าคาดเดาทิศทางการอภิปรายวันนี้ไว้อย่างไรคือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นภาพท่านนายกรัฐมนตรีไปปรากฏตัวที่รัฐสภาเป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็จะอ่านคำแถลงนโยบายรัฐบาลเนี่ยสามสิบห้าหน้าจากนั้นจะนำเข้าสู่เรื่องของการอภิปรายฝ่ายค้านเนี่ยเขาตั้งธงไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่ ครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมค่ะคิดเห็นอย่างไรส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้นะคะนอกเหนือจาก Facebook แล้วทุกโซเชียลมีเดียค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Instagram นะคะหรือว่า Twitter ก็ติดตามข่าวได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะฮะ TNN Thailand นะครับถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
Line Official ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ได้เช่นเดียวกันอย่างที่บอกไป
ค่ะ
ร่วมแสดงความเห็นได้ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการอภิปรายไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งรัฐบาลฝ่ายค้านว่าดุเดือดเข้มข้นอย่างไรหรือว่าชอบหรือมีความเห็นกับนโยบายของรัฐบาลคำอภิปรายของฝ่ายค้านในแต่ละประเด็นอย่างไรบ้างก็แสดงความเห็นกันเข้ามาได้แต่ว่าก็สุภาพสุภาพนิดนึงใจเย็นนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็แหมบรรยากาศนี่คือเหมือนกับว่าโหมโรงกันมาหลายวันแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องอย่างที่พี่พัฒน์ว่านะคะว่าใจเย็นกันนิดนึงค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ใช่ ครับแต่ว่าย้ำกับคุณผู้ชมนะฮะกรอบระยะเวลาของการอภิปรายถ้าหากว่าทุกอย่างไม่มีอะไรผิดพลาดก็อยู่ในกรอบสองวันแต่อาจจะมีการขยายออกไปถ้าเกิดอภิปรายกันเกินออกไปมากมากกว่านั้นนะครับอย่างฝ่ายค้านเองเนี่ยจะมีเวลาอภิปรายอยู่ทั้งหมดสิบสามชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ทางครม.หรือว่าทางรัฐบาลเวลาในการอภิปรายชี้แจงห้าชั่วโมงสวอีกห้าชั่วโมงพรรคร่วมรัฐบาลอีกห้าชั่วโมงก็นี่เป็นกรอบคร่าวๆที่รวมกันไว้วันนี้กับวันพรุ่งนี้ทั้งหมดยี่สิบเก้าชั่วโมงด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งเริ่มต้นเลยเนี่ยจะเป็นการแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองนะคะคุณผู้ชมเอ่อเรื่องของ รายละเอียดของนโยบายรัฐบาลเนี่ยค่ะอย่างที่เรารายงานคุณผู้ชมต่อเนื่องนะคะหกสิบหกหน้าสามสิบห้าหน้าแรกเนี่ยเป็นแนวนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นนโยบายหลักหรือว่านโยบายที่เป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ประเด็นด้วยกันนโยบายเร่งด่วนสิบสองข้อนโยบายที่เป็นนโยบายหลักสิบสองข้อนะคะซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวจะอ่านให้เราฟังก่อนระยะเวลาของท่านนายกเนี่ยจะแถลงเท่าไหร่อันนี้ไม่นับรวมกับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายสสพรรคร่วมหรือว่าฝั่งของสวค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับสิบสองนโยบายเร่งด่วนสิบสองนโยบายหลักครอบคลุมทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมยกระดับขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศรวมถึงการพัฒนาศักยภาพของคนไทยด้วยแต่ว่ามีรายงานล่าสุดเข้ามาเหมือนกับทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปถึงที่ที่ประชุมรัฐสภาอาคาร
ค่ะ ค่ะ
ที โอ ที แล้วเพื่อเตรียมที่จะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทางทีมงานพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆล่าสุดที่นั่นจากทางคุณอรวรรณพยัคฆชาตินะครับซึ่งเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะตอนนี้แต่ว่ารายงานเข้ามาคือท่านท่านนายกเนี่ยพร้อมแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับบรรยากาศที่ประชุมที่นั่น
เมื่อวานนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเจอท่านนายกนะคะไม่ว่าจะเป็นภารกิจตอนแรกในช่วงเช้าที่ทำเนียบรัฐบาลรวมถึงการที่ท่านนายกเนี่ยเดินทางไปที่สวนวชิระเบญจทัศน์ด้วยสอบถามว่าท่านเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างนะคะหรือว่าเรื่องของประเด็นองครักษ์เนี่ยที่มีการตระเตรียมเอาไว้ตามข่าวท่านนายกก็พูดในเชิงว่าจริงๆไม่ได้มีองครักษ์นะแต่มีคนที่รักค่ะดังนั้นถ้าคนที่รักจะลุกขึ้นมาปกป้องเนี่ยมันก็เป็นเรื่องการทำหน้าที่แล้วก็ไม่ใช่เพื่อจะช่วยนายกรัฐมนตรีเท่านั้นแต่เป็นการช่วยเหลือการทำหน้าที่ของรัฐบาลทั้งหมดนั่นเอง
ครับ ครับ คือเรื่องของเรื่องก็เริ่มจากการที่นักข่าวถามว่าหนักใจไหม
ค่ะ
จริงๆมันคือการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภาแต่หลายคนใช้ว่าศึกอภิปรายไม่กระทั่งรายการของเราเพราะว่าหลายคนจับตามองฝ่ายค้านก็ทำการบ้านมาเต็มที่
อืม ค่ะ ค่ะ
นายกรู้สึกอย่างไรซึ่งท่านก็บอกไม่หนักใจอะไรแต่ตอนนี้บรรยากาศที่ ที โอ ที พร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะของการประชุมนะคะ
อาจจะไปติดตามกันหน่อย
เป็นการประชุมรัฐสภาที่จะเริ่มต้นขึ้นนะคะ การแถลงนโยบายในวันนี้นะคะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะนับหนึ่งการทำงานของรัฐบาลอย่างเป็นทางการนั่นเองนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เห็นภาพท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงต่างๆเนี่ยลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างหรือว่าประชาชนบ้างนั่นเองค่ะ
คือนอกจากสองวันนี้หลักๆจะเป็นการพูดคุยอภิปรายกันเรื่องนโยบายต่างๆของรัฐบาลประเด็นที่หลายคนติดตามจับตาคือเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติ
ค่ะ
ของรัฐมนตรีรวมถึงตัวท่านนายกด้วยที่ฝ่ายค้านบอกยังไงเนี่ยพูดถึงแน่ๆประเด็นว่าตกลงการเป็นเจ้าหน้าที่หรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐเนี่ยอยากให้
ค่ะ
ออกมาชี้แจงให้ชัดเจนโดยเฉพาะตัวท่านนายกหน่อยว่าตกลงท่านเป็นหรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในช่วงก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะท่านนายก
มันก็มีความงงๆกันอยู่พอสมควร
อ่าค่ะแล้วเรื่องนี้ก็อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นของท่านนายกเนี่ยก็ถูกจับรวมกลุ่มอยู่ในกลุ่มสามปนั่นเองร่วมกับทางพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วยนะคะกลุ่มนี้เนี่ยหลายฝ่ายมองว่าเอาละจะเป็นไฮไลท์เป็นเป้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยเขาเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับการที่จะอภิปรายนั่นเองคุณสมบัติหรือว่าประเด็นปัญหาของแต่ละท่านจุดอ่อนของแต่ละท่านเนี่ยมีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันนะคะอย่างฝ่ายค้านเขาบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยการทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยที่แล้วหรือว่า
ครับ
ฝั่งของพลเอกประวิตรเนี่ยก็มีหลายเรื่องเช่นเดียวกันที่เป็นประเด็นที่ผ่านมานะคะอย่างเช่นเรื่องของนาฬิกาว่าง่ายๆการทำงานของท่านรัฐมนตรีมหาดไทยที่จะถูกหยิบยกมาอภิปรายที่มีข่าวปรากฏออกมาก่อนหน้านี้ก็อย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
จี ที ของสองร้อยเรื่องของเรือเหาะใช่ค่ะ
อ๋อนี่จะหยิบมาพูดหมดเลยเหรอ นี่มันเรื่องการแถลงนโยบายรัฐบาลนะนี่
ทุกคนก็งงเหมือนกันว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย
ทำไปทำมามันกลายเป็นศึกซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงก็ไม่รู้
ก็ในทำนองของฝ่ายค้านที่บอกก่อนหน้านี้ก็คือว่าในเมื่อคุณจะทำหน้าที่บริหารประเทศด้วยนโยบายที่จะแถลงในวันนี้ดังนั้นค่ะคนที่จะทำหน้าที่ตามนโยบายที่จะแถลงก็ต้องถูกพูดถึงเหมือนกันแยกกันไม่ขาด
ฮะ ครับ อ่าก็กึ่งๆเป็นการซ้อมใหญ่
ค่ะ
อภิปรายไม่ไว้วางใจเอาเรื่องต่างๆมาพูดคุยกันด้วยนะเห็นบอกฝ่ายค้านนี่เตรียมบุคลากรไว้กว่าห้าสิบชีวิตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สสที่เตรียมจะขึ้นอภิปรายในฝั่งของฝ่ายค้านแต่ว่าถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ทาง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็ย้ำชัดเจนและท่านบอกว่าท่านจะคอยดูตัวท่านนายกพลเอกประยุทธ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของน็อตยังไงจะไม่ให้หลุด <laughs> จะขันแน่นเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะ
ให้นิ่งๆยิ้มๆไว้ใช่ไหมคะ
ยิ้มยิ้มไว้นะฮะแล้วก็ชี้แจงในส่วนที่จำเป็นส่วนไหนที่ถ้าเกิดไม่จำเป็นต้องชี้แจงเองอาจจะมีคนคอยช่วยอภิปรายหรือคอยอธิบายเพิ่มเติม
ค่ะ
จะเรียกว่าองครักษ์หรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ
ค่ะกลุ่มของรัฐมนตรีที่มีการล็อกเป้าเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมอย่างที่เรารายงานคุณผู้ชมต่อเนื่องนะคะแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกันแล้วก็รวมแล้วสิบสี่คนนะคะคุณผู้ชมคะกลุ่มแรกกลุ่มสามปท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยท่านที่สองค่ะคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะคะนี่คือกลุ่มแรกเท่านั้นแล้วถือว่าเป็นกลุ่มไฮไลท์สำคัญที่ฝ่ายค้านล็อกเป้าเอาไว้ค่ะ
ครับ อ่าไหนๆถ้าคุณจุพูดถึงกลุ่มต่างๆที่ฝ่ายค้านล็อกเป้าไว้นะฮะ
ค่ะ
กลุ่มแรกผ่านไปแล้วทีนี้มาดูอีกสามกลุ่มเพราะว่าเขาแบ่งไปทั้งหมดเป็นสี่กลุ่มรวมกันสิบสี่ท่านด้วยกันกลุ่มที่สองกลุ่มต่อมาเป็นรัฐมนตรีที่มีคดีเก่าค้างอยู่หกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางคุณอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีคลังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรวมถึงกลุ่มที่สามเป็นรัฐมนตรีที่มีคดีเกี่ยวข้องกับการชุมนุมช่วงที่ผ่านมาอย่างคุณณัฐพลทิพย์สุวรรณรัฐมนตรีศึกษาธิการคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ค่ะ
รวมถึงกลุ่มที่สี่ครับเป็นรัฐมนตรีที่ถือหุ้นสื่อสามคนคือหม่อมเต่านะครับหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลรัฐมนตรีแรงงานคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและคุณเทวัญลิปตพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่ะมันเป็นภาพรวมทั้งหมดอ่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าบรรยากาศที่รัฐสภาคุณอรวรรณพร้อมที่จะรายงานบรรยากาศสดๆเข้ามา
ค่ะ
ไปติดตามกันหน่อยไหมฮะ
ใช่ค่ะติดตามบรรยากาศที่อาคารรัฐสภากันนะคะเพราะว่าท่านนายกเดินทางถึงแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยครับคุณอรวรรณครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะการแถลงนโยบายครั้งนี้นะคะจะถือเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีของรัฐบาลภายใต้การบริหารงานในช่วงปกตินะคะหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะครั้งล่าสุดนั้นมีการแถลงนโยบายจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะโดยกรอบนโยบายของรัฐบาลชุดนี้นะคะมีการร่างคร่าวๆนะคะไว้ สิบสอง เรื่องเร่งด่วนนะคะที่รัฐบาลจะต้องทำภายใน สี่ ปีนี้นะคะโดยมีการเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่านโยบายที่มีการร่างขึ้นนั้นไม่ได้มีการกำหนดกรอบระยะเวลาอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทรวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ บรรยากาศที่หอประชุมใหญ่ ที โอ ที นะคะล่าสุดค่ะสสและสวต่างเดินทางเข้าร่วมประชุมร่วมรัฐสภากันเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อพิจารณาวาระเร่งด่วนนะคะก็คือคณะรัฐมนตรีนำแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบสอง ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้คณะรัฐมนตรีที่จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐแนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่สำคัญนะคะต้องชี้แจงแหล่งที่มาของรายได้ที่จะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินนโยบายด้วย ทั้งนี้การแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภานี้นะคะจะไม่มีการลงมติความไว้วางใจค่ะ สำหรับขั้นตอนในวันนี้นะคะจะเปิดเวทีแถลงนโยบายโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนเปิดเวทีให้สมาชิกรัฐสภานะคะทั้งสสและสวค่ะได้อภิปรายเป็นเวลาสองวันคือระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ ในเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ชั่วโมงครึ่งค่ะโดยที่สสฝ่ายค้านนะคะได้เวลาอภิปราย สิบสาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีสสฝ่ายรัฐบาล ห้า ชั่วโมงสมาชิกวุฒิสภา ห้า ชั่วโมงและคณะรัฐมนตรีอีก ห้า ชั่วโมงโดยไม่นับเวลารวมการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีสำหรับร่างคำแถลงนโยบายนะคะมีด้วยกันทั้งสิ้น หกสิบหก หน้าค่ะประกอบด้วยนโยบายหลัก สิบสอง ด้านซึ่งเป็นทิศทางการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลใน สี่ ปีข้างหน้าโดยไม่มีการกำหนดกรอบระยะเวลาการดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทที่พรรคพลังประชารัฐนั้นได้หาเสียงเอาไว้ซึ่งก็ไม่ได้ระบุนะคะว่าจะมีการขึ้นค่าแรงในจำนวนเท่าไหร่แล้วก็จะขึ้นให้เมื่อใดค่ะระบุเพียงว่าให้รอการพิจารณาของคณะกรรมการไตรภาคีส่วนนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะก็มีการกำหนดไว้ในนโยบายเร่งด่วนข้อที่ สิบสอง ระบุเพียงไว้สามบรรทัดนะคะไม่ได้มีการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนแต่มีการตีกรอบว่าให้มีการพิจารณาศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนของวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญค่ะนอกจากนี้นะคะการแถลงนโยบายค่ะยังมีการกำหนดไว้ในภาคผนวกหนึ่งนะคะเกี่ยวกับร่างกฎหมายที่สำคัญของคณะรัฐมนตรีที่จะตราขึ้นนะคะเพื่อดำเนินการตามหมวด สิบ หก ของการปฏิรูปประเทศนะคะอย่างน้อย สิบห้า ฉบับและกฎหมายอื่นๆที่คณะรัฐมนตรีจะผลักดันด้วยนะคะขณะที่การเตรียมพร้อมของฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลในวันนี้นะคะต่างมีการจัดทัพอภิปรายอย่างเข้มข้นค่ะโดยในส่วนของฝ่ายค้านนั้นได้เตรียมขุนพลไว้ประมาณหนึ่งร้อยคนค่ะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านอย่างนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์และบรรดาสสในสังกัดอีกนะคะอย่างคุณสุทินคลังแสงค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วขณะที่ฝ่ายรัฐบาลเองก็มีการจัดเตรียมทีมองครักษ์พิทักษ์นายกแล้วก็รัฐมนตรีไว้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนายวีรกรคำประกอบนางปรินาไกรคุปโดยรัฐมนตรีหนึ่งคนค่ะจะมีสสดูแลห้าคนค่ะขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ทุกจุดนะคะเพื่อรองรับการประชุมร่วมรัฐสภาในวันนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้เดินทางเข้าถึงที่ประชุมรัฐสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะและขณะนี้นะคะความเคลื่อนไหวของการประชุมนั้นได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะเราจะนำท่านผู้ชมนะคะไปรับชมบรรยากาศภายในพร้อมๆกันค่ะ
จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการนี่คือข้อถ้อยคำที่จะต้องถวายสัตย์ปฏิญาณตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแต่ปรากฏว่าในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผมไปดูในคลิปจากข่าวนะครับถ้าท่านใดไม่ได้ดูลองไปหาคลิปดูได้นะครับถ้อยคำที่ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นในฐานะนายกรัฐมนตรีกล่าวนำการปฏิญาณนั้นนะครับท่านได้พูดเอาไว้นะครับจนจบประโยคที่ว่า เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ตลอดไปและก็จบนะครับเมื่อเราลองมาเทียบกับถ้อยคำตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแล้วจะมีถ้อยคำว่าทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการพูดง่ายๆก็คือว่าถ้อยคำนี้หายไปจากการปฏิญาณนะครับทีนี้มันสำคัญตรงไหนครับนั่นก็คือถ้าหากว่าขาดคำนี้ไปเนี่ยนะครับผมก็เอ๊ะมันมีการผิดหลงหลงลืมอะไรไปบางอย่างหรือไม่ปรากฏว่าผมก็ไปย้อนดูคลิปนะครับเมื่อตอนท่านถวายสัตย์ปฏิญาณเมื่อปีห้าสิบเจ็ดนะครับในวันที่สี่กันยายนห้าสิบเจ็ดนะครับปรากฏว่าท่านกล่าวคำถ้อยคำเหล่านี้ครบถ้วนนะครับแต่ปรากฏว่าในวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกสองนี้นะครับถ้อยคำสุดท้ายขาดหายไปนะครับมันสำคัญตรงไหนครับท่านประธานครับการถวายสัตย์ปฏิญาณนั้นนะครับองค์กรต่างๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับหลายองค์กรนะครับต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนถึงจะเข้ารับหน้าที่ได้ผมยกตัวอย่างเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพวกเราในที่นี้ก่อนที่จะเข้ารับหน้าที่ก็ต้องปฏิญาณร่วมกันที่สภาแห่งนี้สมาชิกวุฒิสภาก็เช่นเดียวกันคณะรัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อองค์พระมหากษัตริย์ก่อนถึงจะเข้ารับหน้าที่ได้เช่นเดียวกันครับ ผู้พิพากษาตุลาการก็ต้องปฏิญาณนะครับองคมนตรีก็ต้องปฏิญาณนะครับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็ต้องปฏิญาณและในรัฐธรรมนูญ
โดยสรุปครับสรุป
นะครับเพราะฉะนั้นผมขอหารือท่านประธานแบบนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวถ้อยคำปฏิญาณได้ไม่ครบตามที่รัฐธรรมนูญเนี่ยสุดท้ายแล้วการปฏิญาณจะถือว่ามีผลสมบูรณ์หรือไม่เพราะถ้าหากมีผลไม่สมบูรณ์นั้นผลที่ตามมาก็คือว่าแล้ววันนี้ในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสองที่จะแถลงนโยบายเนี่ยตกลงแล้วเข้ารับหน้าที่โดยสมบูรณ์ตามรัฐธรรมนูญแล้วหรือยังนะครับผมขอหารือตรงนี้เพื่อที่จะวินิจฉัยร่วมกันนะครับทั้งในที่ประชุมร่วมกันแห่งนี้และตัวคณะรัฐมนตรีครับเพราะว่าถ้อยคำที่ขาดหายไปนี่สำคัญมากนะครับเรื่องยึดถือและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญทุกประการนะครับถ้าไม่มีคำนี้นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเอาตกลงแล้วจะไม่ต้องยึดถือรัฐธรรมนูญทุกประการอย่างนั้นหรือนะครับผมขออนุญาตหารือท่านประธานเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับครับคุณวีรกรนะเชิญ
ผมวิรกรคำประกอบครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจากจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่ สี่สิบสาม ที่ปล่อยให้เพื่อนสมาชิกนะครับขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านปิยบุตรได้กรุณาได้กล่าวถึงการปฏิญาณตนของท่านนายกรัฐมนตรีโดยอ้างถึงคลิป ผมเองไม่ได้เห็นคลิป ผมอยากถามท่านประธานท่านประธานเห็นคลิปหรือเปล่าเมื่อท่านประธาน
ของการอภิปรายยังไม่ทันไรเลยก็เกิดประเด็นน่าสนใจขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะนี่ยังไม่ทันเริ่มต้นแถลงเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพของเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่นายปิยบุตรแสงกนกกุลนะคะจังหวะเวลาที่คุณอรวรรณเนี่ยให้ไปติดตามบรรยากาศสดๆก็พูดถึงประเด็นเรื่องการปฏิบัติปฏิญาณตนของท่านนายกรัฐมนตรีพอดีว่าถ้อยคำในการปฏิญาณเนี่ย
ครับ ตกหล่นไปหรือเปล่า
ตกหล่นไปขาดหายไปหรือเปล่า
แล้วจะมีผลอย่างไรหรือไม่กับการเข้าปฏิบัติหน้าที่อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ไม่อยู่ในหน้าสื่อไหนๆมาก่อนนะฮะวันนี้ทางคุณปิยบุตรก็เปิดประเด็นในช่วงต้นขึ้นมาเลยหลังจากที่ทางประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยก็มีการกล่าวเปิดการประชุมไปเมื่อสักพักก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะการแถลงนโยบายยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะคุณผู้ชมแต่ว่านี่คือภาพที่เราเห็นว่าบรรยากาศค่อนข้างจะคุกรุ่นแล้วนะคะสำหรับการเริ่มต้นดังนั้นการที่หลายฝ่ายมองว่าการทำหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเป็นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงจะต้องมีองครักษ์พิทักษ์ท่านนายกไหมก็เตรียมกันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็จะเรียกองครักษ์หรือไม่ก็ตามแต่แต่คือก็คือเป็นบุคลากรที่พร้อมจะช่วยชี้แจง
ค่ะ ค่ะ
ตอบข้อสงสัยต่างๆแล้วกันนะฮะมีใครยังไงบ้างครับจากทางรัฐบาล
ค่ะ คนแรกนะคะคุณวีรกรคำประกอบนั่นเองท่านเมื่อสักครู่เลยนะคะก็ขึ้นมา
ครับ
ประท้วงท่านประธานพอดีนะคะเป็นท่านแรกนะคะแล้วก็ยังมีคุณ ภาดาวรกานนท์คุณวัฒนยาวงโอภาสีคุณการกนิษฐ์นะคะแล้วก็ยังมีคุณกสิเดชชุติมันคุณสิริพงษ์รัศมีคุณประวิทย์มหมัดคุณศิระเจนจาคะคุณบุญยิ่งนิติกาญจนา คุณปารีนาไกรครุปแล้วก็คุณสายันยุติธรรมนะคะรวมไปถึงคุณชัยยุทธธนาคมานุสรณ์ร้อยโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์คุณนิโรธสุนทรเลขาคุณอนุชานาคาสายคุณทัศนียารัตนเศรษฐ์คุณสันติกิรนันท์คุณอรรถกรสิริลัทยากรคุณพิชารัตน์เหล่าหะพงชนะคุณสมพงษ์โสพลค่ะ
ก็ทั้งหมดนี้นะครับส่วนใหญ่ก็พลังประชารัฐทั้งนั้นนะครับยี่สิบสสยี่สิบท่านเขาบอกเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการอภิปรายหรือจะใช้คำว่าตอบโต้ฝ่ายค้านก็สุดแท้แต่เขาบอกภายใต้คอนเซปต์มาเร็วไปเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแรงไปแรงมานิ่มไปนิ่มคือพูดง่ายมายังไงกลับไปอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนผู้ชมฮะเดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามบรรยากาศการอภิปรายสดๆกันต่อนะครับ
ค่ะ